ลูกเต็มคอเลยค่ะ มีทุกต้นเลยค่ะนะคะ ติดลูกทุกต้นเลย 3 ช้อนที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ทุกต้นเป็นแบบนี้หมดนะคะ ทุกต้นเป็นแบบนี้หมดเลย วันนี้มาชมแปลงนะคะ เป็นปาล์มของน้าสาว ปาล์มอายุกี่ปีแล้วเนี่ย 18 ปีนะคะ ปาล์มอายุเยอะก็เราก็สามารถใช้ได้นะคะ 3 ช้อนโต๊ะต่อ 1 ต้นนะคะ นี่ค่ะ แต่ละต้นก็คือชัดเจนมากนะคะ ขนาดต้นนี้นะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะ เราอยู่ในสวนนะคะ ในสวนซึ่งเป็นสวนน้าสาวเอง น้าสาวของเล็กเองนะคะ เมื่อก่อนเขาก็ไม่เชื่อ แต่ตอนนี้คือให้มาดูนะคะว่าผลจากการที่เราใช้จริงๆนะคะ กับสารสาหร่ายอิมิกเนี่ย พืชไม่โกหกนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือเราสังเกตได้เลย เป็นอะไรที่สังเกตได้ทุกต้นเลยนะคะ 12 ไร่ อายุก็ประมาณ 18 ปีนะคะ อันนี้คือเมื่อก่อนก็ไม่เชื่อ แต่เดี๋ยวนี้ตอนนี้คือหลังจากที่เราทดลองกับตัวเองอะค่ะ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เราได้มั่นใจ 100% ว่าสารสาหร่ายอิมิกตัวนี้คือเป็นสารอาหารที่ครบสมบูรณ์จบในถุงเดียวแค่ 1 กิโลเองนะคะ แล้วเรามาดูต้นเล็กๆนะคะ ต้นเล็กๆ ซึ่งเป็นปาล์มที่ซ่อมอายุไม่เท่ากับเพื่อนนะคะ เห็นไหมคะ ออกลูกอย่างนี้เลย รอบคอเลยนะคะ เข้ามาในสวนจริงๆนะคะ สวนนี้คือใช้มาแล้ว แล้วก็ใช้จริงด้วยนะคะ อันนี้สำหรับปาล์มน้ำมันนะ ซึ่งเราดูว่าค่อนข้างที่จะเห็นผลยากนะคะ แต่ไม่ยากเลยนะคะ เพราะสารสาหร่ายอิมิกตัวนี้ค่ะ คือมันละลายแม้กระทั่งกับน้ำค้างนะคะ ไม่ต้องเอาความชื้นเยอะนะคะ ไม่ต้องฝนต้องตกหนักตกชุกไม่ต้องเลยนะคะ แค่โดนน้ำค้างมันก็ละลายค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเต็มคอเลย ให้เห็นกันเลยนะคะ ใช้สารสาหร่ายฮิวมิกของเรา เป็นสารสาหร่ายที่เข้มข้นนะคะ เป็นสารอาหารพืช ใช้เป็นช้อนนะคะ แค่ 3 ช้อนต่อรอบ ผลผลิตออกมาคือไม่ผิดหวังค่ะ แค่ 1 กิโลเองนะคะ 1 กิโลเดียว แต่เราสามารถใช้ได้เป็นไร่ ปกติที่เราใช้สารอาหารพืช หรือปุ๋ยตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าเป็นปาล์มขนาดนี้นะคะ ก็คือ 3-5 กิโล แต่สารสาหร่ายฮิวมิกของเรานะคะ เราใช้แค่ 3 ช้อนโต๊ะแค่นั้นเองนะคะ ต่อรอบ วันนี้ก็มาติดตามผลรอบที่ 3 แล้วนะคะ ก็ถือว่าประทับใจทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อผู้ใช้นะคะ ต้นปาล์มก็มีความสุข